อัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าค่ะ ล่าสุดค่ะคุณแม่ของน้องลิซ่าเดินทางไปในโมนาโกค่ะ ประเทศในทวีปยุโรป ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสค่ะคุณผู้ชม ส่วนทางด้านคุณเชเชอร์ฮาค่ะ ปักหลักอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมค่ะของประเทศเนเธอร์แลนด์ วันนี้จะพาไปเปิดวาร์ปสาวสวยที่ยืนถ่ายรูปอยู่ข้างๆน้องลิซ่าค่ะ และก็การต้อนรับอย่างดีค่ะ โพสต์ขอบคุณร้านอาหารที่น้องลิซ่าเดินทางไปทานนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะคุณเชเชอร์ฮาได้ลงภาพบอกว่าเป็นคืนสุดท้ายที่เมืองนิสแล้ว และก็ยังมีการเต้นเพลง Money กับน้องลิซ่าคู่กันค่ะ ล่าสุด สิบสาม ตุลาคม หกสี่ คุณเชเชอร์ฮาค่ะได้เช็คอินที่อัมสเตอร์ดัมค่ะประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเธอค่ะได้เดินทางไปหาเพื่อนนักเต้นของเธอนั่นเอง ซึ่งเพื่อนนักเต้นของคุณเชเชอร์ฮาค่ะ ก็ได้ลงภาพของคุณเชเชอร์ฮาขณะที่มีการปิดหน้าอยู่นั่นเองค่ะ และก็มีแฟนๆถามเขาว่าน้องลิซ่าเนี่ยไปด้วยหรือเปล่าไปกับคุณเชเชอร์ฮาไหม ซึ่งแอดมินค่ะจากการไปสืบเสาะหามาก็คาดว่าไม่น่าจะไปด้วยกันนะคะ น่าจะแยกกันไป เพราะว่าเนื่องจากล่าสุดค่ะ คุณแม่ของน้องลิซ่าเองก็ได้ลงรูปภาพค่ะบรรยากาศสวยๆ พร้อมข้อความบอกค่ะว่าโมนาโกวิวสวยอากาศก็ดีเนาะเนาะซึ่งข้างหน้าค่ะก็จะเป็นภูเขาแม่น้ำและก็มีตึกค่ะ อลังการงานสร้างและก็เรือมากมาย คุณแม่ค่ะยังได้ถ่ายผ่านกระจกอีกด้วยซูมเข้าไปค่ะก็จะเห็นบรรยากาศครอบครัวของน้องลิซ่าคาดว่าน่าจะมีทีมงานของเซรีนปักหลักอยู่ด้วยหรือไม่ เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้ค่ะดูแลโดยเซรีนนั่นเอง ซึ่งเมืองโมนาโกนี่ค่ะหรือว่าราชรัฐโมนาโก หรือที่เรียกกันว่าโมนาโกค่ะเป็นนครรัฐในยุโรปตะวันตกซึ่งเมืองโมนาโกค่ะที่คุณแม่และก็น้องลิซ่าได้เดินทางไปนี่ค่ะห่างจากเมืองนิสที่ได้ไปพักกันก่อนหน้านี้ไม่ไกลค่ะใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบแปด นาทีเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าหากเป็นเส้นทางของเมืองโมนาโกที่คุณแม่และก็น้องลิซ่าอยู่เดินทางไปอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเนเธอร์แลนด์ที่คุณเชเชอร์ฮาอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็ใช้เวลาถึง สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาทีเลยจึงคาดว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นเองค่ะ น่าจะแยกกันเดินทางไปแล้ว ต่อมาค่ะจะพาไปเปิดวาร์ปก่อนหน้านี้ค่ะน้องลิซ่าได้ลงรูปภาพถ่ายคู่กับ the gang ค่ะสามสาว ซึ่งในนั้นก็มีคุณเชเชอร์ฮาค่ะ คุณครูก็เป็นเหมือนเพื่อนที่รู้ใจกันค่ะ แต่ว่าส่วนอีกคนนึงค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเปิดวาร์ปกันว่าเขาเป็นใคร คนนี้ค่ะเธอมีชื่อว่าไดอาน่าซิลเวอร์สค่ะ เป็นนักแสดงและก็นางแบบชาวอเมริกัน เธอเป็นที่รู้จักค่ะในบทบาทของโฮปในภาพยนตร์ตลกเรื่อง Booksmart และก็เธอค่ะแสดงเป็นแม็กกี้ในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องมา และก็เอรินในซีรีส์ตลกของ Netflix Space Force นั่นเองค่ะ และเธอค่ะก็ยังได้โพสต์ภาพเช่นเดียวกันค่ะกับที่น้องลิซ่าลงพร้อมบอกว่าขอบคุณสองคนนี้ที่พาฉันออกจากห้องพักในโรงแรมที่ฝรั่งเศสคาดว่าเธอค่ะน่าจะไปถ่ายงานของเซรีนนั่นเองเพราะว่าเธอก็เป็นนางแบบและก่อนหน้านี้ หก วันเธอก็ได้โพสต์รูปภาพของตัวเองค่ะพายกระเป๋าเซรีนและก็พร้อมแท็กหาเซรีนอีกด้วยบอกว่าเธอถ่ายงานอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนอกจากนี้ค่ะยังมีเรื่องราวให้ติดตามกันต่อกับร้านอาหารที่น้องลิซ่าได้ไปรับประทานอาหารล่าสุดค่ะร้านอาหารเลอแซงชอง ซึ่งออกเสียงฝรั่งเศสค่ะคุณผู้ชมมันออกเสียงว่าเดอแซงชองนั่นเอง ซึ่งเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสค่ะ ได้โพสต์ขอบคุณน้องลิซ่าค่ะที่น้องค่ะได้ไปทานอาหารที่ร้านพร้อมเขียนข้อความไว้ค่ะว่าลิซ่านักร้องเกิร์ลกรุ๊ปแบ็คพิงค์ให้เกียรติมาเยี่ยม ซึ่งชุดนี้ของน้องลิซ่าค่ะก็คือชุดอยู่ที่เมืองนิสนั่นเอง งานนี้ค่ะน้องลิซ่าปักหลักพักผ่อนเที่ยวกับคุณแม่ยาวๆไปเลยละค่ะ